ศาลรัฐธรรมนูญ ตีตกคำร้องสนธิญา ชี้ชัด ม็อบนักศึกษาไม่ได้ล้มล้างการปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญได้ประชุมปรึกษาพิจารณาคดี เกี่ยวกับสนธิญาสวัสดี ในฐานะผู้ร้อง ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 โดยกล่าวอ้างว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนักเรียน นิสิต นักศึกษา และกลุ่มประชาชนเยาวชนปลดแอก ในฐานะผู้ถูกร้องว่ากระทำการจัดชุมนุมเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 และวันที่ 10 สิงหาคม 2563 โดยไม่ได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ พ.ศ. 2558 และผู้ถูกร้องมีข้อเรียกร้องหลายประการ ซึ่งผู้ร้องเห็นว่าข้อเรียกร้องดังกล่าว เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้อง และเอกสารประกอบคำร้องแล้ว เห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้อง และเอกสารประกอบคำร้องยังไม่เพียงพอ เพื่อประโยชน์แก่การพิจารณาให้แสวงหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม เพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่